เป้าหมายของหนูก็คือ อยู่กับพี่
เห็นไหมเห็นไหม
อะไร
ครับว่าไงครับน้องน้องว่าไงครับ
อันนั้นเอาเพื่อนรออยู่เหรอ
เปล่าพี่นึกว่าทำไร
อ๋อไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมไม่มีเนาะ
โอ้โอ้โห
ไม่มีพี่ไม่มี
เฮ้ยโดนยำตีนที่ร้านเว้ยจะมีใครมาช่วยไปว่าโดนยำตีนที่ร้านเว้ย
โอ้ยเก๋ เพื่อนคุณ
เอา
ไม่
ช่วยทั้งวันเลย
งั้นเลยเหรอ
ไม่ผมไม่ได้บอกพี่ผมถามคนในวอยอีกคนนึงเนี่ยเห็นไหม
อ๋อไอ้กายมันไม่ช่วยเพื่อนวะ
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
อยู่กันสามคนแบบนี้นึกถึงภาพเดิมๆ
ภาพเดิมๆ
<laughs>
หึ
ที่วัดอยู่อ่ะ
อืม
เรื่องไหนเนาะ มีหลายเรื่องจัง
อืมอืม อืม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 ที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอ นั้นรู้สึกอย่างไรเหงาเหมือนฉันบ้างไหม ค่ำคืนนั้นฉันยังคงทนเดียวดาย ส่วนเธอเองนั้นเป็นอย่างไร ดึกดื่นกลางคืนอย่างนี้ไม่รู้เธอ นอนหลับได้ไหม พี่โทรมาแล้ว
ไปพักไหมคะจะบินอ่ะ
อะไรนะ
ไปพักไหมบินอ่ะมันบินใช่ไหม
ใช่แล้ว
พักไหม
อยากให้ไปพักยัง
เอ้าอยู่มานานหรือยังอ่ะ
ไม่นานเพิ่งมา
อ่ะโกหกใช่ไหม
เออ เพิ่งมาตอนเที่ยงคืนเอง
ถ้าบินก็พักก็ได้นะคะ นี่หน่อยนี่หน่อยยิ้มตัวยิ้มตัวแป๊บนึง
จะมาจ้ะ
ไปเร็วไปเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นไรอ่ะ
อะไรนะ
เป็นอะไรหรือเปล่างอมรอ
ไม่งอมหนูมาร์กหน้าอยู่
อ๋อ
<laughs> หนูเลยขยับปากไม่ได้
ไม่ทำไมไม่เอาเงินไปทำอาวุธล่ะคะ
เอาไปทำทำไมอ่ะ
เอาไว้เผื่อว่างๆเล่นลูปกันไง เล่นลูปกับป้าไง
ว่างด้วยเหรอเราน่ะเอ้ยขอโทษค่ะ
อะไรนะ
เปล่าไม่มีเลย
อ่ะก็แบบว่าบางทีบางวันก็ไม่ต้องร้องเพลงก็ไปเล่นลูปด้วยกันไง
อ๋อ มันพอเหรอ10 ล้านเองมีแค่15 ล้านเองตอนเนี้ย
ก็เดี๋ยวทำอาวุธเรื่อยๆไงคะ
ได้ เอาไปทำก็ได้ แต่หนูไม่ ตอนหนูเข้ามามันไม่ค่อยมีคนขายแล้วอะหลังเที่ยงคืนอะหรือหนูไม่ค่อยได้ดูไม่รู้นะ
5 ล้านตอนนี้ได้สัก50กล่อง เอ้ย ได้50กล่อง เก็บตังค์ทำเรื่อยๆค่ะไม่ต้องเอ้ยมีเป้าหมายอะ เห็น
เป้าหมายของหนูก็คือ
เห็น เห็น
อยู่กับพี่
เห็นไหมเห็นไหม
อะไร
ครับว่าไงครับน้องน้องว่าไงครับ
อันนั้นเอาเพื่อนรออยู่เหรอ
เปล่าพี่นึกว่าทำไร
อ๋อไม่ทำอะไรใช่ไหมไม่มีอะเนาะ
โอ้โอ้โห
ไม่มีพี่ไม่มี
เฮ้ยโดนยำตีนที่ร้านเว้ยจะมีใครมาช่วยไปว่าโดนยำตีนที่ร้านเว้ย
โอ้ยเก๋ เฮ้ยคุณ
เอางั้น
ไม่ไม่
ช่วยทั้งวันเลย
เลยเหรอ
ไม่ผมไม่ได้บอกพี่ผมถามคนในวอยอีกคนนึงเนี่ยเห็นไหม
อ๋อไอ้กายมันไม่ช่วยเพื่อนวะ
เอ้ย
จริงนะ
ผมเหม่อมาเหม่อมา
ไอ้ฟ้าพี่ฝากแทนพี่หน่อยคนนึงเออพี่ฝากแทนพี่คนหนึ่งใช่ไหมน้อง ไอ้ฟ้าเกียว
พี่โทรไปเล่นได้นะเดี๋ยวแบบตอนลูปหมดร้านหมดเดี๋ยวมาหาลีได้
วันนี้จะตีปืนวะ
เดี๋ยวลีนั่งอยู่นี่ได้นะ
เออหนูไม่พักหรอ
อยากอยู่ด้วยอ่ะ หนูบินแต่พี่ยังไม่บินนี่ใช่ไหม
อะไรอะพี่
ไม่บินอะ ไม่ทันอะดิใช่ไหมร้านผู้หญิงอะร้านถ้าร้านมาเรียกโอเคไหมเรียกโอเคไหมถ้าร้านมาเรียกโอเคไหม
อ่าโอเคพี่โอเคโอเค
เรียกเรียกโอเคไหม
เดี๋ยวเรียกนะ
ไอ้ร้านมาเรียกนะแต่เวลาว่างของมาตรงนี้นะโอเคไหม
เคพี่
โอเคพี่โอเค
โอเคนะ อืม เข้ามาเลย
นี่สินะคนที่บอกว่ารันทั้งแก๊งแล้วก็โฟกัสหนูได้ด้วยเนี่ย <laughs> มันเป็นอย่างนี้สินะ
เอ้า
หน้าตาคนโฟกัสสองอย่างเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ โอ้ย น่ารักจริงๆเลย
ใช่ไหม
เหนื่อยไหม
ไม่อะไรไม่ ร้านมาแล้วเหรอ ร้านมาแล้วเหรอ ร้านมายังอ่ะ
ยัง
ยังไงวะ ร้านยังไม่มาใช่ไหม
พี่โน
ทีหนึ่งอะดีพี่
อ๋อโอเค ดีเนาะไม่กดดันมีใครกดดันอะไรกันไหมไม่มีเนาะไม่รู้สึกอะ
ไม่มี
โอเคไม่รู้สึกกดดันเท่าไหร่
โอ้ ย คนเก่งของหนู สู้ๆนะ เหนื่อยไหมถามอีกที่เหนื่อยไหม
ยอดเลยว่ะไอ้เจไดมึงเห็นปะ
เออไม่ เฮ้ยรถแมวมันไม่ทันนะรถแมวมันขับไปไวก็ได้นะผมโอ้พี่ขับตี10ทันนะไปทันนะ
ต้องเสียง
มัน
แนวบูลลี่รถผมไหมเนี่ย ลูกผมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เผื่อไม่ทันน้องเผื่อไม่ทัน
อ๋อแล้วไปโอเคโอเค
เผื่อไม่ทัน
หันผมไปเมืองบนอะ แต่ว่าผมแค่ต้องการคนไปด้วยไงเพิ่มอีกสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย
ไอ้มันกลับมาทันเหรอ อ๋อจริงๆแวะจกไอ้นั่นได้นะเข็มทิศอะ
เออว่ะจริงนะจริงนะ
เออไปแวะจกกันก่อนแล้วนะ
พี่ไปด้วยดิปะ
ขายของแลนด์ชมพูมันตรงไหนวะ
ไปด้วยกันไหมพี่
เออพี่จกได้น้องครูดาว
อ๋อพี่จบไปแล้วโอเคโอเค
เออครูดาวครูดาว
พี่กายขึ้นรถดิ
พี่ไปจบกับใครอ่ะ
ไปจกมาแล้วจกนี่ไงจกนี่
ไม่หาร้านขายของอยู่ไหนวะ
ไอ้ฟาร์มมายังอ่ะ ไอ้ฟาร์มไม่มาเหรอ
น่ารักจัง
ยัง
เดี๋ยวร้านมาแล้ว ขอกำลังใจก่อน อ่ะอันนี้มานะคะ
อืมสู้ๆครับ
นะครับ กดร้านดี ร้านกดยังวะฮัลโหลดูให้หน่อยดิ
เหลือ2 นาทีครึ่งเลย
ตอนนี้ อินงะ สวัสดีครับ จบครับวันนี้โกลาจบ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  แล้วผมอยากได้ปืนผมว่าเวลาเนี้ย ผมว่าเพียวเนาะ
อยู่ไหนพี่ มายังเนี่ย
เมียมาเอ้ยเมียห้าคนพอดีนะ
มีอีกคนไม่ใช่หรอพี่เล่นกันเลย
ไม่พี่ฟากิวไม่มาเธอมาเร็ว
เอากินไม่มาไปดิเดี๋ยว
พี่โทอยู่ไหนล่ะพี่
อยู่กับเขา
เห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหม
ทำอะไรอยู่อ่ะ
พี่ขับรถเล่นอยู่
เรื่องของผู้ใหญ่
เออเด็กกับยุ่ง สวยเลยค่ะพี่เก่งมากน้องสาว
พี่โทรถตกน้
ฮะอยู่ไหน กดจีกดจีมากดจีมา
หายแล้วพี่กูขับรถตกน้ำพี่ขับยังไงตกน้ำในตรงนี้น้ำเนี่ย
ำก็อยากรู้เหมือนกัน
ตี 1ตี 2ออกไปข้างนอกมันอันตราย รู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง calling this band มันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy